สาวเมย์ช่วยแบ่งเบาภาระของสามี บางวันไม่ได้นอนนั่งไลฟ์ขายเสื้อผ้าช่วยหาเงินอีกทางค่ะ ก็ต้องบอกว่าสำหรับคุณเมย์เฟื่องอารมณ์เนี่ยก่อนหน้าเธอมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ พร้อมอัปเดตถึงสามีอย่างหนุ่มกรรชัย บอกทุกวันเนี่ยเป็นห่วงมากเพราะอีกฝ่ายเนี่ยนอนน้อย ได้พักบ้างแต่หลับๆตื่นๆมากกว่า ส่วนใหญ่เราจะดูแลน้องมายูเป็นหลัก ดังนั้นอะไรที่เกี่ยวกับสามีเนี่ยจะออกแนวพูดคุยกับมีการถามกัน ส่วนบุตรสาวเนี่ยไม่เคยขอเวลาจากพ่อเพราะว่าน้องเข้าใจมาตั้งแต่เล็ก อีกทั้งมายูเป็นตัวของตัวเอง เขาจะรู้ว่าพ่อเนี่ยต้องไปจัดรายการ ส่วนแม่ทำละครรู้ว่าทั้งสองคนคือดารา คือย้อนกลับไปสมัยก่อนทุกคนรู้ดีว่าคุณหนุ่มเพียบพร้อมทุกอย่างทำให้มีสาวๆเข้ามารายล้อม ซึ่งคุณเมย์เรียกได้ว่าก็ยอมสุดๆ และยังยืนหนึ่งกระทั่งได้แต่งกับสามีทำให้หลายคนเนี่ยตั้งคำถามว่า เพราะอะไรถึงยังไม่ไปไหน ทั้งที่เธอเองก็สามารถหาคนใหม่ได้ง่ายๆ เจ้าตัวก็พูดถึงว่า ถึงแม้ว่าพี่หนุ่มเองเนี่ยดูภายนอกเป็นคนไม่เอาไหนนะ แต่จริงๆเนี่ยความรู้รอบตัวเยอะ แต่จะได้สามีที่มีทุนเยอะ เธอเองก็ไม่เคยนิ่งเฉยนะคะ ยังคงหาทุนด้วยตัวเองก่อนหน้าเจ้าตัวก็ทำการไลฟ์เพื่อนำเสื้อผ้าของตัวเองกับบุตรสาวอย่างน้องมายูที่ไม่ได้ใส่แล้วมาลดค่ะ เรียกได้ว่าถูกสุดๆ แฟนคลับก็เข้าไปอุดหนุนกันอย่างมากมาย เรียกได้ว่าอะไรที่พอแบ่งเบาได้เนี่ยเธอเองก็ช่วยเต็มที่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ